สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมไม่ใช่เป็นเหล่าพ่อบ้านเหล่าจอมเวทหรือว่าเหล่าอัศวินเวทมนต์คลิปนี้เป็นคลิป spoil แบล็กโคลเวอร์ ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบสาม เนื้อเรื่องเข้มข้นมากตอนนี้สุดจัดประหลัดบอกใครที่ไม่เคยดูตอนก่อนหน้านี้ครับสามารถไปหาดูได้นะครับในช่องของเรานี่แหละฝากอนิเมะเรื่องฮายาเตะคุงด้วยนะครับพอดียอดวิวไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อยากให้ทุกคนช่วยไปรับชมกันนิดนึง <laughs> ขายของนะเอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้คือคลิปล่าสุดของคุณพร้อมแล้วใช่ไหมกดไลค์แล้วไปกันเลยครับผมมนุษย์นี่มันช่างเดรัจฉานยิ่งนักความกลัวความกลัวความเกลียดชังการทำลายล้างนี่แหละคือธาตุแท้ของพวกมนุษย์อยู่ที่นี่มานานมันเริ่มเบื่อละนายจะเป็นคนยังไงกันนะขั้นลี้ลับยามิสเคฮิโร่ไอเจซาดิสมันก็ได้มาบุกอาณาจักรฮาร์ดครับเป้าหมายของมันก็คือโลโลเปชกา แม่รุ่นพี่ชามี่ยังจะกินต่ออีกเลยแถมโลโลเปชกาจังนี่ชอบรุ่นพี่แกใหญ่เลยโนเอลก็ได้บอกว่าจะตามใจอ่ะมันก็ควรมีขอบเขตดูสิรุ่นพี่กลมเป็นลูกบอลไปแล้วช่างฉันธนายังไงฉันก็เป็นจอมตะกละอยู่ดีนั่นแหละแกนี่เออละเหยรอยชายเกินไปนะพวกเรามีสงครามรออยู่รุ่นพี่รักกับเลออพอร์ตนี่คันไม้คันมืออยากบวกเต็มที่ตอนนี้หัวหน้าลินกับหัวหน้าชาลอตกลับไปที่เมืองเพราะว่ามีประชุมแต่ความเลือดร้อนในร่างกายมันยังไม่หายไปอะทำยังไงดีนะรุ่นพี่ละก็มาดิเรามาสู้กันนะ <laughs> จะสู้กันทั้งทีแอสตาต้องมาด้วยแต่ว่าอัสตาไม่อยู่เนื่องจากการฝึกจบลงไปอัสตาจะอยู่ต่อไปทำไมล่ะฮะงั้นเดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยทุกคนมาทานอะไรสักอย่างด้วยกันก่อนไหมคะรุ่นพี่ชาวมี่ไม่ให้ทุกอย่างที่นี่เป็นของฉันอ่าทุกคนไปหากินเองแล้วกันเพราะว่าของทุกอย่างที่นี่เป็นของคุณชาวมี่ละหากจะว่าจู่ๆก็มีอย่างเกิดขึ้นผู้นำรีบกางภาพขึ้นมาอย่างไวชัดเจนเลยว่าตอนนี้มีศัตรูบุกมาทั้งหมดหกคนผู้มันผ่านเขตมานาโซมาอย่างง่ายดายตอนนี้คือผู้พิทักษ์แต่ละคนกำลังรีบไปป้องกันอาณาจักรหากแต่ว่าทางมันมีแต่คนที่มีพลังปีศาจชั้นสูงยังไงฉันขอให้ทุกคนช่วยด้วยนะคะพลังเวทที่น่ากลัวน่าขยะแขยงนี่มันดรักไทแอดวานิก้าผู้ที่มีปีศาจเมกิคิวล่าสิงสู่ได้ยินแค่นี้โนเอลก็รู้แล้วครับว่ามันคือใครแหมดูจากรูปงานเนี่ยน่าจะตายไปประมาณร้อยศพแล้วมั้งที่มันฆ่าประชากรไปเยอะเนี่ยเพราะอยากให้โลโลเปชกาเอาจริงขึ้นมาครับแบบนั้นแหละฉันชอบมันน่าสนุกมากเลยนี่แน่แกมันช่างน่าขยับขยงทุกคนเห็นจุดแดงๆในแผนที่ไหมครับตั้งอยู่ใจกลางอาณาจักรโคลเวอร์กับอาณาจักรสเปรตนั่นก็คือฐานทัพกระทิงดำของพวกเรานั่นเองนั่นเพราะว่าฐานทัพของหน่วยเราจะเคลื่อนไปที่ไหนก็ได้อัสตาก็ได้กลับมาสดใสร่าเริงอย่างเช่นเคยอาเจของเรานี่ดีใจเอากับแก้มมาฝากเหรอเนี่ย รุ่นพี่เกรก็ยังขี้อายเช่นเคยเลยนะฮะฉันต้องการส่วนประกอบที่ทำให้แมรี่จางของฉันสมบูรณ์พอดีเลยเนื่องจากการประชุมของเหล่าหัวหน้าใกล้จบแล้วเดี๋ยวรุ่นพี่ฟินแลนด์จะไปรับหัวหน้าและการจะไปถึงนี่ต้อง warp ไปหลายๆที่ก่อนเราถึงจะสามารถ warp ต่อไปได้ให้ถึงจุดหมายกินเวลานานแน่ๆเลยอะเฮ้อขี้เกียจรุ่นพี่กอร์ดอนที่ไม่ฝึกเรียนคำสาปนี่จะเป็นยังไงนั่งนะครับเนี่ยไม่รู้สิฉันไม่คิดจะย่างกลายเข้าไปแน่นอนหืมผมก็ไม่กล้าทุกคนดูดิยังกับบ้านผีสิงอะทั้งครอบครัวคือทั้งครอบครัวจริงๆมาเอาใจช่วยรุ่นพี่กอร์ดอนของเราเนี่ยนะคุณไม่ได้ทำแซนด์วิชของว่างมาให้ด้วยทุกคนกินลงเหรอ <laughs> นี่มันอาหารที่คุณทำไปตอนที่เราไปเดทกันครั้งแรกนี่นะตอนนั้นคุณอายุสิบแปดฉันอายุสิบเจ็ดพวกเราคบกันได้เจอกันยังกับพรหมลิขิตอะ อย่ากดดันผมมากเลยฮะผมขอมีสมาธิในการเรียนจะดีกว่า และรุ่นพี่เฮนรี่ของเราก็กำลังนอนแซบนอนนัวอยู่เช่นเคยรุ่นพี่ชามี่ก็ไม่อยู่ฟื้นฟูพลังเวทก็ลำบากทั้งอัสตาและอาเจก็เลยนินทารุ่นพี่ชามี่ว่าไปที่ไหนก็รู้จักแต่กินส่วนไอโซลากับรุ่นพี่แม็กนาก็มักจะออกไปจากฐานทัพเป็นประจำจู่ๆรุ่นพี่เฮนรี่ก็ตื่นขึ้นมาทุกคนครับตอนนี้คือฐานทัพของหน่วยกระทิงดำของเรานั้นลอยอยู่บนอากาศตอนนี้ยามิสเกฮิโร่ไม่อยู่กันเหรองั้นฉันจะเล่นกับพวกนายฆ่าเวลาซะหน่อยละกันไอ้นั่นมาจากอาณาจักรสเปรตแถมมาคนเดียวด้วยอาเจรีบส่งเจ้าแมวไปเลยครับส่วนรุ่นพี่เฮนรี่ก็รีบปรับฐานทัพของเราให้อยู่ในโหมดกระทิงดำพร้อมรบ
ラージリフレクトリフレイン。
นั่นเวทมนต์อะไรกันน่ากลัวชะมัดถ้าไม่มีแมวของอาเจดิพวกเราซีไปแล้วฉันร่ายเวทมนต์ใส่หนักอยู่นะแต่ทำไมพวกแกไม่เป็นอะไรอ่ะไม่คิดเลยว่ายามิสเกฮิโร่เนี่ยจะมีขั้นลี้ลับอยู่อีกมันไม่รู้เลยไงว่าเหล่าคนบ้าๆทุกคนในหน่วยกระทิงดำแม่งเป็นขั้นลี้ลับทุกคนเว้ยแอสตาก็พุ่งไปอย่างเต็มที่ก็ได้พ่อหนุ่มเดี๋ยวฉันจะเล่นกับนายสักหน่อยละกันแอสตาฟันเข้าไปอย่างรุนแรงหากแต่ว่าเวทมนต์ของมันใช้กับพลังของแอสตาไม่ได้ผลช่างน่าสนใจจริงๆจุดอ่อนของเวทมนต์คือผู้ร่ายมันเลยโจมตีใส่แอสตาอย่างจังหากแต่ว่าเจ้าแมวของอาเจก็ช่วยไม่ได้อีกครั้งหนึ่งเวทมนต์นี้สามารถพลิกความตายได้เลยอู้ช่างน่าสนใจมากมันได้ทำการหลบการโจมตีของแอสตาแล้วก็พุ่งไปยังฐานทัพของหน่วยกระทิงดำอาเจได้บอกให้ทุกคนมาหลบข้างหลังแมว เวทมนต์ของไอ้หมอนี่นอกจากจะแข็งแกร่งแล้วอาณาเขตของมันยังกว้างอีกด้วยเธอนี่นะทั้งสวยและมากความสามารถคู่ควรกับดันเต้แห่งดาร์คไทรแอดหมอนี่เหรอคือคนที่ควบคุมอาณาจักรสเปรตเธอนะจงมาเป็นผู้หญิงของฉันซะฉันไม่ได้พูดเล่นๆนะแกสินะคือหัวโจกอัสตาพยายามพุ่งเข้าไปโจมตี ฉันไม่คิดเลยว่าอาณาจักรโคลเวอร์จะมีผู้ใช้พลังของปีศาจ พลังสุดโหดของแอสตามันหลบได้อย่างง่ายดายตอนนี้รุ่นพี่เกเริ่มเป็นกังวลแล้วครับก็แค่โจมตีให้มันเร็วจนมันไม่สามารถหลบได้แค่นั้นเองงานนี้รุ่นพี่จะช่วยแอสตาอีกแรงหนึ่งมองมาที่ฉันสิแอสตาเวทมนต์กองทัพกระจกมีแอสตามากมายพวยพุ่งออกมาทั้งจำนวนและความรวดเร็วมันหลบไม่ได้แน่นอนมันได้ใช้พลังปีศาจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังทุกอย่างที่พุ่งเข้ามาบิดเบี้ยวออกไปหมดเลย เราเป็นผู้ที่ใช้พลังปีศาจเหมือนกันน่าจะคุยกันได้อย่าเอาฉันไปรวมกับแกแกได้มันชั่วร้ายทำร้ายชาวเมืองของตัวเองได้ยังไงสิ่งที่นายพูดมาฉันจะถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะนายเป็นมนุษย์นายต้องมีความรู้สึกความโกรธความเกลียดความเครียดแค้นและการทำลายล้างพอนายปลดปล่อยความรู้สึกพวกนั้นออกมานายก็จะกลายเป็นมนุษย์เต็มตัวฉันเคยโดนความรู้สึกพวกนั้นครอบงำก็จริงแต่ถ้าหากเรามีหัวใจที่แข็งแกร่งพอเราก็สามารถควบคุมมันได้ปกติคนที่มีพลังปีศาจเนี่ยจะมีแต่ความคิดด้านลบนายนี่มันแปลกจริงๆมันเหยียบอัสตาลงไปหากแต่ว่าน้องแมวได้ช่วยอัสตาเอาไว้ตราบใดที่อาเจยังอยู่อาเจจะไม่ให้เพื่อนอาเจแกเป็นอะไรให้ตายเถอะเธอเป็นผู้หญิงของฉันเธอจะใช้พลังของเธอเพื่อคนอื่นไม่ได้มันใช้พลังปีศาจเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้องแมวของเราหายวับไปกับตาอาเจถึงกับเข่าทรุดรุ่นพี่เฮนรี่ของเราตอนนี้เรียกได้ว่าเต็มกือเลยครับส่วนหัวของกระทิงถูกตัดออกเหล่ารุ่นพี่แต่ละคนขยับตัวไม่ได้มันได้ทำการบีบอัดก้อนดินให้กลายเป็นดาบช่วยไม่ได้นะฉันจะปลุกธาตุแท้ของนายให้ตื่นขึ้นมาเอง
やめろ。
มันหัวเราะชอบใจนี่แหละถึงจะเรียกว่ามนุษย์ มันได้ทำการปลดปล่อยแรงโน้มถ่วงฝั่งรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เคก็เลยทำการเสกปุยนุ่นไว้รองรับเอาล่ะเอาความสามารถที่แท้จริงของนายมาดูหน่อยสิ โจมตีได้แค่นี้มันจะไปโดนฉันได้ยังไงฉันอยากคุยกับนายต่อนะแต่ตอนนี้คงจะไม่มีสติแล้วล่ะปีศาจที่อยู่ในตัวนายจะเป็นใครกันนะมันได้ทำการถามปีศาจในตัวมันแต่ว่าปีศาจในตัวมันก็ไม่รู้ครับว่าที่สิงแอสตาอยู่นั่นคือใครถ้าเป็นปีศาจชั้นสูงเนี่ยมันรู้จักแต่ไอ้นี่แต่ไอ้นี่ก็ถูกแอสตาฆ่าตายแล้วไม่ใช่หรอจากพลังที่มันมีเนี่ยมันน่าจะเป็นปีศาจชั้นต่ำงั้นมันก็ไม่คู่ควรกับปีศาจระดับสูงอย่างพวกเราสินะ
トライアドに。
ตอนนี้อาเจเป็นห่วงอัสตามากเพราะว่าตอนนี้อัสตาสูญเสียการควบคุมไปแล้วรุ่นพี่กอเช่บาดเจ็บหนักขนาดนี้คงจะทนได้อีกไม่นานรุ่นพี่เกเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรรุ่นพี่กอเช่ได้แม่นมนแปลงร่างของฉันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสภาพแบบนั้นสู้มาจนถึงตอนนี้ได้นี่ถือว่าเก่งละมาเดี๋ยวฉันจะปิดเกมนี้เองอัสตาได้ใช้กลยุทธ์กวงสว่านทำการปัดดาบของมันออกไปหมดเลย แกบังอาจทำให้ฉันมีแผลอัสตายังหยุดมันยังโจมตีเข้าไปต่อฉันไม่อยากให้มือฉันเปื้อนซะด้วยสิมา เอาก็เอามันใช้มันแรงโน้มถ่วงต่อยมาเต็มๆฉันรู้สึกอยากจะอัดแกให้น่วมขึ้นมาซะแล้วสิ ทำไมกันทำไมรุ่นพี่เกถึงร้องห่มร้องไห้ได้ขนาดนี้ถ้าหากว่าทุกคนสงสัยเรามาดูอดีตของรุ่นพี่เกกันครับเธอเป็นลูกคนสุดท้องแต่ว่าถูกปฏิบัติอย่างกับคนใช้ไม่สิต้องเรียกว่าทาสซะมากกว่าครับไม่ใช่ลูกและพี่สาวฝาแฝดทั้งสองคนของเธอใช่เลยครับเป็นกันทั้งบ้านลุมด่าว่าเธอรูปร่างอัปรักษ์บ้างละไม่มีประโยชน์มั่งละผู้แม่ชื่นชมเพียงแค่ลูกฝาแฝดของตนเท่านั้นเธอได้เห็นแบบนั้นเธอก็มีความหวังว่าสักวันถ้าเธอทำได้ขึ้นมาเธอจะถูกยอมรับในฐานะลูกสาวกับเขาบ้างแต่ในระหว่างที่มองดูเธอก็เผลอผลักประตูเข้าไปอีใหญ่ขี้เหร่มาทำอะไรลับๆล่อๆที่นี่ชายเวทมนต์ก็ไม่ได้เอาไม้กวาดไปทำความสะอาดไปในวันที่เธอได้รับกีมัวเธอมีความหวังเธอมีความดีใจมากถึงแม้ว่าตัวเธอจะชักช้าอึดอัดไร้ความสามารถหากแต่ว่าถ้าฉันพยายามขึ้นไปเรื่อยๆต้องมีสักวันที่ฉันเป็นเหมือนคุณแม่และพี่สาวของฉันได้เธอได้กรีมัวมาห้าปีแล้วนี่ฝึกไปถึงไหนแล้วบ้างล่ะแต่ว่าคงจะทำอะไรไม่ได้นะมามาแสดงให้ดูหน่อยสิเธอทำการแปลงกายให้เหมือนกับเหล่าพี่สาวของเธอพี่สาวของเธอชุนขาดขึ้นมาทันใดเลยครับรีบแปลงกายกลับแบบนี้นะอย่าปะลักอย่ามาเอาใบหน้าพวกเราไปใช้นะเธอรีบวิ่งหนีออกจากบ้านด้วยความหวาดกลัวกว่าเธอจะฝึกมาถึงขั้นนี้ได้นี่เลือดตาแคบกระเด็นครับทุกคนตัวเธอเองเนี่ยไม่กล้ากลับไปที่บ้านหากแต่ว่าจะอยู่ตัวคนเดียวในโลกภายนอกเนี่ยมันก็ยากแต่ว่าจู่ๆก็มีพวกโจรปรากฏตัวด้วยความที่ตอนนี้เธอน่ะกลับร่างไม่เป็นจึงถูกหมายหัวว่าเป็นคุณหนูตระกูลไวลี่ช่วยมอบสิ่งของที่มีค่าให้กับเหล่าผู้โจรที่น่าสงสารอย่างพวกฉันได้ไหมอะฮะจะว่าไปชุดของเธอก็สวยนะหรือจะเป็นตัวของเธอดีล่ะหากแต่ว่าในระหว่างที่เธอกลัวจนตัวสั่นนั่นเอง เด็กน้อยได้ถามว่าพี่สาวเป็นอะไรไหมคะอย่าเข้าใจผิดนะน้องสาวขอให้ฉันช่วยมาเรียนอ่อนโยนกับฉันมากเลย ถ้าหากว่านี่เป็นคำขอของน้องสาวของพี่แล้วก็แค่นี้มันเล็กน้อยนะจ๊ะดีจังเลยนะในใจของเธอคิดว่าหากว่ามีพี่น้องที่รักกันขนาดนี้ก็คงจะดีเด็กน้อยได้บอกให้พี่สาวรีบกลับบ้านจะดีกว่านะคะถ้าเธอไม่ได้เตรียมใจหนีออกจากบ้านจริงๆแล้วก็กลับบ้านไปดีกว่าในตอนนั้นเขาที่ลมหายใจล่อแร่คนนี้เคยให้ความหวังในชีวิตแก่เธอเพื่อให้เธอได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างเข้มแข็งจนวันหนึ่งตัวเธอเนี่ยไปเข้าตาหัวหน้ายามิเข้าเธอก็เลยได้เป็นหนึ่งในหน่วยอัศวินเวทมนต์หน่วยกระทิงดำเจ๊ก็ได้ชวนแบบมาดื่มด้วยกันไหมฮะหากแต่ว่าไอ้ก่อเช่ไม่ได้สนใจใครเลยมันสนใจแต่น้องสาวมันหูยฉันจะเอาแมวนี่เข้ามาในประสาทตาฉันให้มากที่สุดนี่นายก็ดูสินี่แหละนางฟ้าของฉันฉันจะพูดยังไงดีนะถ้าหากว่าผมลิขิตคงจะเวอร์ไปหน่อยคงเป็นนายสินะที่นำพาฉันมาที่นี่ไม่ใช่นายยามีต่างหากฉันได้อยู่ที่นี่ได้ร่วมต่อสู้กับทุกคนเขามอบเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ให้แก่ฉันไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเธอก็คือเธอฉันได้พบกับคนที่เชื่อในตัวฉันเพื่อนที่เป็นเหมือนกับครอบครัวฉันอยากช่วยเขาไม่ว่าจะยังไงก็ตามถึงจะน่าอายแต่ฉันอยากจะให้เธอมองมาที่ฉันให้มากกว่านี้มองมาที่ฉันตอนนี้ตอนที่ฉันเป็นคนที่เข้มแข็งไม่อยากจะเชื่อทุกคนว่าเธอจะทำได้นี่คือความสามารถของเวทแปลงร่างนั้นหรือ <laughs> ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่นี่จะมีคันลีลาอีกคนเอาพลังมาใช้ในที่แบบนี้นี่มันช่างน่าสิ้นเปลืองเธอทั้งสองคนนั่นแหละมาเป็นผู้หญิงของฉันซะดีๆ นี่หัวหน้ายามิของเรามาแล้วไอ้เวนนี่มาทำอะไรกับคนในครอบครัวของฉันนายเองสินะยามิสเคฮิโร่ดูท่าทางแกคงจะเป็นปีศาจอาณาจักรสเปรตสิถึงยังไงก็ช่างฉันจะฆ่าแกอยู่ดียิงพยองจังเลยนะยามิสเคฮิโร่มันได้ใช้พลังใส่ทั้งหัวหน้าและรุ่นพี่ทำเอาน้องสองหล่นตุ๊บลงมาเลยครับโอ้โหนายยืนได้ด้วยเนี่ยมันเก่งไม่เบาเลยนะก็ครึ่งปีที่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะนะฝึกแบบเอาเป็นเอาตายเรียกได้ว่าถ้าไม่เก่งขึ้นก็คือตายเลยล่ะหัวหน้ายามิได้ทำการใช้เวทแห่งความมืด Dark Moon นี่น่ะเหรอเวทแห่งความมืดสามารถลบล้างพลังของเราไปได้เลย
岩を超高速で飛ばし。
นายนี่สมกับขั้นลี้ลับที่พวกเราตามหาเลยเวทแรงโน้มถ่วง Heavy Infight Gladiator ถึงไอ้เมืองนี้จะไม่เก่งเท่าจักรพรรดิจูเลียสแต่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวไม่เบาเลยนี่หว่าใหญ่มิสเคฮิโร่ตามติดฉันอยู่กันไอ้ stalker อยู่แล้วสิเป้าหมายของฉันก็คือนาย ฉันไม่ชอบนายหรอกนะนายคือกุญแจเชื่อมต่อกับโลกปีศาจเลยนะพูดว่าบ้าไอ้ stalker ฉันไม่นึกเลยว่าคนอย่างนายจะเป็นคนที่สกปรกชั้นต่ำอย่างนี้นะยามิสเคฮิโร่ทำไมคนอย่างนายถึงมีตาสามารถมองเห็นคนที่มีพลังพิเศษแบบนี้เยอะแยะมากมายไปหมดได้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันอิจฉาพวกมนุษย์แต่พวกผู้หญิงของนายน่ะเป็นของฉันแล้วหลังจากนี้เขาจะมารับใช้ฉัน <laughs> ที่ฉันรับเจ้าพวกนี้เข้ามาก็เพราะว่าฉันถูกใจก็แค่นั้นเองแหละ
マナゾーン凝縮。
ตัวหน้าขยะแขยงอย่างแกอย่าริอาจมาแตะสาวๆของฉัน ตัดมาดูที่อาณาจักรฮาร์ดบอกเลยว่ายับเยินมากเลยครับผมตอนนี้โดโลเปชกาไม่แทบไม่เชื่อในสายตาของเธอผู้พิทักษ์แต่ละคนจะแพ้อย่างยับเยินแพ้อย่างราบคาบไม่เหลือชิ้นดีครูฝึกทนดูไม่ไหวจึงรีบไปช่วยทันทีถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็อาณาจักรฮาร์ดของฉันไม่เหลือแล้วล่ะโดโลเปชกาตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกลวนไปหมดแต่โนเอลก็ได้เตือนสติเธอเอาไว้เธอคือหัวใจของพวกเราเราขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพเออเออไม่ใช่พวกเราจะคอยคุ้มกันเธอเองเชื่อใจในอัศวินเวทมนต์ของอาณาจักรโคลเวอร์ได้เลยนี่น่ะเหรอผู้พิทักษ์โอ้โหน่าผิดหวังจุงคงจะเป็นเพราะว่าฉันสามารถใช้พลังปีศาจได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันคือท่านสเวนกินแห่งดาร์กดิซิเบิลยังไงล่ะ <laughs> เก็บกวาดขยะเก็บกวาดขยะ อุ้ยตายแล้วมีเด็กมาด้วยเอ้าไม่ใช่อาณาจักรนี้นี่นามายุ่งกับฉันจะดูฉลาดกว่านะนั่นเหรอรุ่นพี่ลักรีบก็จะโจมตีอย่างไวเดี๋ยวนะสงสัยทำไมโจมตีไม่เข้ามันก็ต่อยพี่ลักกลับคืนไปเลยครับรุ่นพี่ก็ได้ทำการใช้สายฟ้ากระปูยัดเข้าไปผิวหนังของฉันนะเปลี่ยนเป็นแข็งเป็นนุ่มได้อย่างอิสระทำให้เวทมนต์ของอีกฝ่ายมันไม่มีผลกับฉันเป็นทั้งหอกที่ทรงพลังและก็เป็นโล่สุดแข็งแกร่งไม่ว่านายจะทำอะไรกับฉันนะมันเปลืองแรงเปล่าๆต่อยรุ่นพี่รักโอ้โหแถมกระเด็นขึ้นไปบนฟ้าด้วยตัวฉันน่ะคือขั้นศูนย์ที่แท้จริงนายมันก็แค่ขั้นหนึ่งละมั้งคงจะเข้าใจใช่ไหมว่ามีทางชนะฉันได้ <laughs> มันมันจริงๆเลยนะเนี่ยฉันไม่มีทางหนีนายไปหรอกจะว่าไปนายมาบุกอาณาจักรฮาร์ททำไมอ่ะก็เพื่อท่านมานิก้ายังไงล่ะเธอทั้งสวยทั้งเก่งเปี่ยมไปด้วยความสามารถทำร้ายผู้คนเยอะแยะมากมายเพราะเหตุผลแค่นี้แล้วทำไมนายถึงยอมเจ็บตัวเพื่อคนอื่นล่ะรุ่นพี่ได้นึกถึงคำพูดของอัสตานายฆ่าตามใจชอบฉันก็ปกป้องตามใจชอบไงเพราะว่าฉันคืออัศวินเวทมนต์แห่งอาณาจักรโคลเวอร์ในตอนที่รุ่นพี่ได้เรียนกับครูฝึกเนี่ยครูฝึกได้พูดถึงการควบคุมเวทมนต์ครูฝึกเนี่ยถนัดในการปล่อยพลังไฟฟ้าส่วนรุ่นพี่รักเนี่ยถนัดในการเอาสายฟ้ามาติดเป็นอาวุธเราเพียงแค่ต้องสร้างเวทมนต์ในแบบฉบับของเราขึ้นมาถ้าเร็วอย่างเดียวเนี่ยโจมตีฉันไม่โดนนะบอกไว้ก่อนผมรีบทำการพุ่งเข้ามาอย่างที่หน้าแต่ก็หลบไปข้างหลังก็เตะไปที่ปากก็บอกไปแล้วว่าผิวหนังของฉันเนี่ยมันป้องกันได้อัตโนมัติหากแต่ว่าตอนที่มันกำลังจะต่อยนั่นเองรุ่นพี่รักสลัดตัวออกมาด้วยการทิ้งบูทไฟฟ้านายนี่เก่งไม่เบานี่ว่างั้นเดี๋ยวมาดูความสามารถของฉันบ้างละกัน
魔力の砲弾です。
รุ่นพี่รักทำการเร่งความเร็วขึ้นไปอีกพลังเวทของนายคงจะอยู่ได้อีกไม่นานรอให้ถึงตอนนั้นฉันจะเอ็นดูนายอย่างดีเลยรุ่นพี่รักเริ่มเร่งความเร็วแล้วก็ไปถีบมันที่ท้องโอ้ไม่มันทำให้เราบาดเจ็บได้แล้วมันก็เลยทำการเข้าสู่โหมดป้องกันอย่างเต็มที่คราวนี้แหละนายไม่สามารถทำอะไรฉันได้เลยแม้แต่ปลายเล็บ
もっと早く。信頼魔法ヘラノス。
เจ้าเด็กนี่เปลี่ยนตัวเองเป็นหอกสายฟ้าทะลุพรวดในครั้งเดียวขอบคุณนะฉันสนุกมากเลยตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามก็ได้จบลงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านี่การต่อสู้แค่คู่เดียวการต่อสู้ที่จะมาถึงนั้นมีอีกหลายคู่มีอีกหลายอาณาจักรยังไงก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ <laughs> จะพยายามอัพคลิปให้ลงทุกอาทิตย์ให้ได้ คงไม่ยากเกินไปกดติดตามกดกระดิ่งรอรับชมได้เลยครับผม และผมอยากจะฝากเว็บ โอตาคุคุ ดอท คอม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วย มีอนิเมะเรื่องไหนที่น่าดูอนิเมะเรื่องไหนที่คุณอยากจะรีวิว ความรู้สึกต่างๆ ที่ประดังมาดูอยู่ในใจของคุณ ระบายมันออกมาครับผมจัดเต็มมาเลยกว่าที่เว็บ โอตาคุคุ ดอท คอม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผมเป็นห่วงทุกๆคนนะจ๊ะ
ทุกคืนก็ได้แต่ฝันถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอที่ใด ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน มีตัวตนอยู่ไหมเธอสวมอะไรก็สวยทุกอย่าง ดวงตาเธอคู่ตัวทำละลาย